สวัสดีครับ ในคลิปนี้เรายังอยู่ในเรื่องของกราฟสองส่วนและวงคี่นะครับ ก็ขอเกริ่นก่อนว่าจากครั้งก่อนนะครับ เราได้แสดงว่าทุกแนวเดินปิดที่มีความยาวเป็นคี่จะมีวงคี่เป็นกราฟย่อย ซึ่งเราจะเอาตัวนี้เป็นส่วนหนึ่งในการพิสูจน์หาวิธีการที่จะบอกว่ากราฟที่เรากำลังพิจารณาอยู่นะครับ เป็นกราฟสองส่วนหรือไม่นะครับ เพื่อที่จะให้เห็นการประยุกต์นะครับ ผมขอยกตัวอย่างวิธีการว่าในการที่เราจะพิจารณานะครับว่ากราฟของเราเป็นกราฟสองส่วนหรือไม่นะครับ เราสามารถทำได้อย่างไร สมมุติตัวอย่างนะครับว่าว่าเรามีกราฟในลักษณะนี้นะครับ อยากจะรู้ว่ามันเป็นกราฟสองส่วนหรือไม่วิธีการ เริ่มจากจุดใดจุดหนึ่งก่อน เลือกมาจุดไหนก็ได้นะครับ สมมุติว่าผมเลือกจุดนี้ เริ่มจากจุดนี้นะครับ เสร็จแล้วเดินจากจุดจุดนี้นะนะครับ จุดโดยตัวของมันเองก็จากตัวมันเองถึงตัวมันเองก็จะเป็นศูนย์นะครับ พอเดินตรงนี้ไปนะครับ ได้ระยะทางหนึ่ง แล้วเดินตรงนี้ได้ระยะทางหนึ่งเหมือนกันนะครับ เดินจากจุดตั้งต้นตรงนี้นะครับ พอเดินมาตรงนี้อ่าหนึ่งสองนะครับ เป็นสอง ตรงนี้ก็เป็นสองนะครับ เดินต่อนะครับ ตัวนี้ได้ออกมาเป็นสามตรงตรงนี้ได้สาม ตรงนี้ได้สาม เดินต่อไปเรื่อยๆ และหาระยะทางนะครับ ที่ว่าจากจุดที่เราตั้งต้นนะครับ ไปยังจุดนั้นนะครับ ระยะทางเป็นเท่าไหร่ บางครั้งเราอาจจะเดินไม่ดีไม่เป็นไรนะครับ แม้ว่าในการพิสูจน์นี่บอกว่าเอาระยะทางนะครับ เอาจำนวนเส้นเชื่อมที่ต่ำที่สุด แต่ว่าในการในทางปฏิบัตินะครับ แม้แม้ว่ามันอาจจะไม่สั้นที่สุด แต่ว่าการทดสอบจะทำได้เหมือนกัน ตัวนี้จะได้ออกมาเป็นสี่นะครับ หวังว่าจะเข้าใจละตรงนี้ ตรงนี้จะได้ระยะทางเป็นห้า หก หก อันนี้เป็นเจ็ดนะครับ เสร็จแล้วเราลองแบ่งกราฟออกเป็นสองส่วนนะครับ ว่าส่วนไหนที่ ส่วนไหนที่ ได้ระยะทางเป็น คู่นะครับ ส่วนไหนที่ระยะทางเป็นคู่ นะครับ ว่ามีเส้นเชื่อมไปหากันไหมนะครับ ปรากฏว่าระยะทางเป็นจุดยอดที่มีระยะทางเป็นคู่ไม่มีเส้นเชื่อมไปหากันนะครับ ถัดไปนะครับ ดูตัวที่ระยะทางเป็นคี่บ้างนะครับ จุดนี้จุดนี้ ปรากฏว่า ระยะทางเป็นจุดยอดที่มีระยะทางเป็นคี่ก็ ไม่มีเส้นเชื่อมหากันนะครับ ดังนั้นเราสามารถที่จะแบ่งกราฟออกเป็น แบ่งเซตของจุดยอดนะครับ ออกเป็นสองเซตที่เป็นเซตอิสระนะครับ ดังนั้นตัวนี้เป็น กราฟสองส่วนจริงนะครับ คราวนี้เรามาลองดูตัวอย่างที่ไม่ใช่กราฟสองส่วนบ้างนะครับ อันนี้ ขอไม่เยอะแล้วกันนะครับ โอเค สมมุติเป็นกราฟนี้นะครับอ่ะเลือกมาหนึ่ง หนึ่งจุดนะครับ บางคนอาจจะ เลือกจุดไหนก็ได้นะครับ ผมลองเลือกจุดนี้บ้าง ตรงนี้ระยะทางศูนย์นะครับ เดินออกจากตรงนี้นะครับ หรือเดินมาตรงนี้ หรือเดินมาตรงนี้นะครับ ก็จะมีระยะทางเป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ถัดไปนะครับ อันนี้สอง สอง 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 ถัดไปนะครับ ถัดไป ตัวไหนเป็นสาม สอง อ่ะ ลืมอีกตัวหนึ่งที่เป็นสอง แล้วก็ตัวนี้เป็น สามนะครับ แต่ปรากฏว่าตรงนี้สังเกตนะครับว่ามันมีจุดยอดที่ระยะทางเป็นคู่อ่ะ มีเส้นเชื่อมเข้าหากันนะครับ ตัว ตัวนี้เราจะได้ว่ามันไม่เป็นกราฟ สองส่วนนะครับ ซึ่งขั้นตอนวิธีในการตรวจสอบนี้สามารถทำได้เร็วนะครับ แต่ว่าขั้นตอนวิธีหรืออัลกอริทึมต่างๆ มันจะต้องมีความถูกต้องด้วยทฤษฎีบทต่อไปนี้นะครับ จะเป็นตัวที่ อ่าเป็นตัวที่ก่อกำเนิดให้เกิดขั้นตอน วิธี ที่ ได้กล่าวกล่าวถึงไปนะครับ มันอาจจะ มันจะซ่อนอยู่ในการพิสูจน์นะครับ ที่ ที่ใช้ สร้าง ขั้นตอนวิธีในการตรวจสอบกราฟสองส่วนขึ้นมา มาดูกันนะครับ ตัวนี้ทฤษฎีบทกราฟ G เป็นกราฟสองส่วนก็ต่อเมื่อ G ไม่มีวงคี่นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ ไม่ได้ใช้เฉพาะ simple graph หรือกราฟเชิงเดียวเท่านั้นนะครับ ยังใช้ได้กับกราฟที่มีเส้นเชื่อมซ้อนได้ด้วยนะครับ แต่ว่าเราเราจะไม่พิจารณาในกราฟที่มีวงวนนะครับ ตัวนี้หลักการพูดพูดถึงหลักการก่อนให้ให้เห็นเป็นภาพนะครับ ถ้ามันเป็นกราฟสองสองส่วนเนาะมันมันสามารถที่จะแบ่งออกเป็นสองด้านได้นะครับ ทีนี้นะครับ ออกเป็น x และ y นะครับ ดังนั้นในการที่เดินจากจุด x ไปยังจุด y นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในลักษณะไหนนะครับจำเป็นที่จะต้องใช้จำนวนเส้นเป็นจำนวนคี่นะครับ เพราะว่าจาก x ไป y มันต้องกลับมา x ก่อนถึงถึงจะไป y อีกรอบได้นะนะครับ แต่ถ้า x ไป x นะครับ จากฝั่ง x ไป x จะต้องใช้จำนวนเส้นเป็นคู่นะครับ ตัวนี้เป็นคอนเซปต์หลัก เรามาดูกันนะครับ ให้ G เป็นกราฟสองส่วนที่แบ่งจุดยอดยอดออกเป็นสองส่วนกั้นคือ x และ y นะครับ คราวนี้นะครับ ให้ C เป็นวงใน G ที่มีจุดยอด n จุด เราจะบอกว่าไม่ว่าจะหยิบวงใดๆมานะครับ หยิบวงใดๆมา วงนั้นจะต้องเป็นวงคู่นะครับ ตัวนี้เป็น วี หนึ่ง วี สอง วี สาม วี เอ็น แล้วกลับมาที่ วี หนึ่ง ถ้าไม่มีวงนะครับ ถ้า G ไม่ไม่มีวงก็จบจบเลย เพราะมันก็จะไม่มีวงคี่ ถ้ามีวงเราจะพิสูจน์ว่ามันเป็นคู่นะครับ ทีนี้โดยไม่เสียในให้ วี หนึ่ง อยู่ใน x ถ้า วี หนึ่ง อยู่ใน x แล้วนะครับ วี หนึ่ง ตัวนี้อยู่ในใน x แต่ตัวใน x ประชิดเฉพาะตัวที่อยู่ใน y นะนะครับ วี สอง จะอยู่ในใน y กลับมาที่จาก y ประประชิดกับจุดยอดใน x ดังนั้น วี สาม จะอยู่ในใน x เป็นแบบนี้เรื่อยๆนะครับ สังเกตว่าจุดยอดที่มีเลขกำกับเป็นคี่นะครับ อย่าง วี หนึ่ง วี สาม จะอยู่ใน x นะครับ ขณะที่จุดยอดที่มีเลขกำกับเป็นคู่จะอยู่ในใน y ทำต่อต่อไปในลักษณะนี้นะครับ จะได้ x y x y สลับกันนะครับ แต่พอไปดูสุดท้ายนะครับ วี เอ็น กับ วี หนึ่ง เป็นเส้นเชื่อมใน G G ด้วยนะครับ ดังนั้นเมื่อ วี หนึ่ง มันอยู่ในใน x วี เอ็น ก็จะต้องอยู่ใน y จากบรรทัดที่แล้วที่เราบอกว่าจุดยอดที่มีเลขกำกับเป็นคู่จะอยู่ในใน y นะครับ ดังนั้นไอ้เจ้า n ตัวนี้จะต้องเป็นจำนวนคู่นะครับ แสดงว่า วงนี้นะครับมีจำนวนจุดอยู่ n จุด ซึ่ง n เป็นจำนวนคู่ ดังนั้น c ของเราจึงเป็นวงคู่นะครับ ตรงนี้ขาไปได้แล้วแต่ว่ากราฟ G เป็นกราฟสองส่วน แล้วจะได้ว่า G นะครับ ไม่มีวงคี่ นะครับ คือถ้ามีวงจะต้องเป็นวงคู่เท่านั้น ถัดไปนะครับเป็นขากลับ ถ้าเราดูว่า G ไม่มีวงคี่นะครับ ตัวนี้แล้วเราจะพิสูจน์ว่ากราฟ G เป็นกราฟสองส่วน ผมลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งก่อนที่จะพิสูจน์ขากลับนะครับว่าทฤษฎีบทนี้นะครับเป็น characterization ของกราฟสองส่วนที่ใช้กันบ่อยนะครับ ว่าถ้ามันเป็นกราฟสองส่วนปุ๊บนะครับ สิ่งที่เราได้ตามมาเลยคือ G จะไม่มีวงคี่ คือถ้ามันมีวงเมื่อไหร่นะครับ หยิบวงเข้ามาจะต้องเป็นวงวงคู่ตัวนี้ ใช้ ใช้เยอะพอสมควรนะครับ เรามาดูขากลับกันนะครับ กราฟ G เป็นกราฟสองอ่าตัวนี้เราจะเริ่มจาก G ไม่มีวงคี่ แล้วเราจะพิสูจน์ว่ากราฟ G เป็นกราฟสอง สองส่วนนะครับ วิธีการจะเหมือนกับขั้นตอนวิธีที่ผมพูดตอนต้นคลิปนะครับ ก็คือ เราเลือกจุดยอด V มา หนึ่ง จุดนะครับ จากนั้นสร้างฟังก์ชัน f สำหรับจุดยอดใน G นะครับ ที่อยู่ในส่วนประกอบเดียวกับ V ตัวนี้ก็คือเราสามารถที่จะคิดในลักษณะเป็นกราฟเชื่อมโยงก็ได้นะครับ เพราะว่า ถ้า ทุก component นะครับทุก ทุก component เป็นกราฟสองส่วนนะครับ เราจะได้ว่ากราฟทั้งหมดเป็นกราฟ สองส่วนนะครับ ดังนั้นเราตอนนี้เราสามารถพิจารณาว่า G เป็นกราฟเชื่อมเชื่อมโยง ดังนั้นจากจุดยอด V มันจะไปหาจุดยอด U ได้นะครับ เราจะนิยามให้ fu นะครับ เท่ากับความยาวของวิถี vu ที่สั้นที่สุดนะครับ จาก v ไปหา u ใช้เส้นเชื่อมสั้นที่สุดเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คืออค่าของฟังก์ชัน ที่ ได้จาก u นะครับ เหมือนกับเมื่อกี้นี้นะครับ อย่างเมื่อกี้อ่ะตัวนี้ ให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ ทบทวน ตัวนี้สมมุติเราเริ่มจุด V อยู่ตรงนี้นะครับ ให้ค่าเป็นศูนย์ระยะทางตัวนี้เป็นหนึ่ง ตัวนี้เป็นสองตัวนี้ อ่า ตัวนี้เป็นสองตัวนี้ได้ออกมาเป็นสามตัวนี้เป็นสี่นะครับ ค่า ค่าสามตัวนี้นะครับ คือ f สมมุติว่าตัวนี้ชื่อ a ตัวนี้เป็น fa เพราะว่าเดินทางสั้นที่สุดนะครับ ตัวนี้เป็นระยะทางสาม อ่า เป็นความยาวสามนะครับ โอเค คราวนี้นะครับ ผมจะบอกว่าตอนนี้เรากำลังจะพิสูจน์ว่าขั้นตอนวิธีที่ผมบอกบอกมาเป็นขั้นตอนวิธีที่ ทำให้ เรานะครับได้ ได้กราฟสองส่วนนะครับ เช็คในความเป็นกราฟสองส่วนได้ ให้ G เป็นกราฟที่ไม่มีวงคี่ นะครับ คราวนี้ถ้า fu มีความยาวคี่นะครับ ให้ u อยู่ใน x นะครับ ถ้า fu มีความยาวคู่ให้ u อยู่ใน y คราวนี้เราจะพิสูจน์ว่า x นะครับ เป็นเซตอิสระ y เป็นเซตอิสระ นั่นนั่นคือถ้ามีจุดยอดสองจุดอยู่ใน x นะครับ มันจะต้องไม่ประชิดกันนะครับ หรือถ้าจุดยอดสองจุดนั้นอยู่ใน y นะครับ มันจะต้องไม่ประชิดกัน คราวนี้ตั้งข้อสมมุติในทางตรงกันข้ามพิสูจน์โดย contradiction นะครับว่า เอ บี อยู่ใน x ด้วยกันนะครับ หรือ เอ บี อยู่ใน y ด้วยกันแต่ A ประชิดกับ B นะครับ คราวนี้นะครับนำวิถี วี เอ ที่สั้นที่สุดนะครับ เส้นเส้นเชื่อม บวกกับเส้นเชื่อม เอ บี และวิวิถี บี วี ที่สั้นที่ที่สุดนะครับ เราเริ่มต้นจาก V นะครับ ไปหา ไปหา A นะครับ ตัวนี้เริ่มต้นจาก V ไปหา B อาจระหว่างทางอาจจะใช้เส้นทาง ด้วยกันนะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับ เสร็จแล้วบวกกับอีกเส้นเชื่อมหนึ่ง เพราะว่า A ประประชิดกับ B นะครับ ตัวนี้ เราจะได้ว่า เราจะได้แนวเดินปิดนะครับ แนวเดินปิดจาก V ไปหา A นะครับ แล้วก็จาก A ไป B ระยะทางหนึ่ง จาก B กลับไปหา V นะครับ ระยะทางตรงนี้นะครับ กับระยะทางตรงนี้ ถ้าเป็นคู่นะครับ ตัวนี้เป็นคู่เหมือนกัน ถ้าเป็นคี่ตัวนี้เป็นคี่เหมือนเหมือนกัน ดังนั้นความยาวของแนวแนวเดินปิดตัวนี้ เป็นคู่หรือเป็นคี่ครับ เป็นคี่ เพราะว่าตัวนี้เนาะ ตัวนี้ถ้าถ้าเป็นคู่มันก็จะมีเลขคู่อ่าจำนวนคู่สองตัวบวกกันเป็นคู่ บวกกับอีกหนึ่งเป็นคี่ แต่ถ้าตัวนี้เป็นคี่นะครับ มีคี่สองตัวบวกกันได้ออกมาเป็นคู่ บวกกับอีกหนึ่งออกมาเป็นคี่นะครับ เราก็จะได้ว่านะครับ เราก็จะได้ได้ว่ามีแนวเดินปิดซึ่งเป็นคี่ ทีนี้จากทฤษฎีบท หนึ่งจุดสามจุดหนึ่ง นะอ่า หนึ่งจุดสามจุดหนึ่งหนึ่ง ว่าทุกแนวเดินปิดที่มีความยาวเป็นคี่จะมีวงคี่เป็นกราฟกราฟย่อย แต่ว่าเราตั้งต้นจาก G เป็นกราฟที่ไม่มีวงคี่นะครับ ก็เลยเกิดข้อขัดแย้งกับข้อกำหนดของเรานะครับ ฉะนั้นแสดงว่าสิ่งที่เราสมมุติตรงนี้นะครับ มันไม่จริงก็คือว่าถ้า เอ บี อยู่ใน x ด้วยกันหรือ เอ บี อยู่ใน y ด้วยกัน A กับ B จะไม่ประประชิดกันนะครับ ก็จะได้ว่า ก็จะได้ว่าเราสามารถที่จะแบ่งกราฟที่ไม่มีวงคี่ออกได้เป็นสองส่วนกั้นจริงนะครับ ก็คือเซตของจุดยอดแบ่งออกเป็นเซตอิสระสองอันนะครับ ในในกรณีที่มีแค่หนึ่งจุดก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ทีนี้ตัวนี้ก็บอกต่อนิดนิดหนึ่งเมื่อเมื่อกี้เรามองในลักษณะเป็นกราฟเชื่อมโยงนะครับ ถ้ามันมีหลาย component นะครับ ก็อย่างที่เคยบอกว่าเราก็แบ่งแต่ละ component นะครับ ในลักษณะเดียวเดียวเดียวกันเนาะแบ่งออกเป็น x กับกับ y อีก component หนึ่งแบ่งเป็น x กับ y เสร็จแล้วเอา x ทั้งหมดมารวมกันนะครับ y ทั้งหมดมารวมรวมกัน ซึ่งไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เพราะว่ากราฟจุดยอดที่อยู่คนละ component จะไม่ประชิดกันนะครับ ก็จะได้ว่ากราฟที่ไม่มีวงคี่นะครับ จึงเป็นกราฟสองส่วนด้วยนะครับ ก็การพิสูจน์ตัวนี้ก็ต้องการอาอาจจะต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจนะครับ ใครที่สนใจเฉพาะการประยุกต์ก็เข้าใจเฉพาะอัลกอริทึมที่ใช้นะครับในการหาว่ากราฟของเราเป็นกราฟสองส่วนหรือไม่นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นกราฟสอง สองส่วนมันแบ่ง x กับ y อย่างไรนะครับ ใครที่ศึกษาเกี่ยวกับการพิสูจน์ก็อาจจะต้องใช้เวลานะครับ สิ่งที่อ่าสิ่งที่ยากนะครับ ถ้าเราเรียนรู้ได้ตัวนี้มันก็จะมีคุณค่าพัฒนาตัวเองนะครับ ก็เป็นกำกำลังใจให้ การพิสูจน์ในช่วงต่อๆไปนะครับ ก็อาจก็จะอาจจะมีซับซ้อนแบบนี้บ้างนะนะครับ แต่ว่าตัวที่จะถึงเร็วๆนี้ก็จะดูน่ารักน่ารักหน่อยไม่ไม่ถึงกับกับปวดปวดหัวระดับนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการพักอ่าเป็นการผ่อนอยู่บ้างนะครับ ก็ไม่รู้พูดเยอะเกินไปหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ก็ เราก็ได้พูดถึง characterization นะนะครับก็ก็คืออ่าเงื่อนไขก็ต่อเมื่อของกราฟสองสองส่วนจบสิ้นแล้วนะครับ ก็ขออ่ากราฟอ่าสำหรับคลิปนี้ก็จะสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปหน้าเราจะพูดถึงดีกรีนะครับ หรือระดับขั้นซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งในตัวทฤษฎีกราฟนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ